แล้ว เดี๋ยววันไหนอะตาสั่งเที่ยวให้กิน
เอาสั่งเลยสั่งเลย
เรียกไอ้ตามานี่มาทำหมึกให้ด้วย
มาเดี๋ยวมาทำกับข้าวแป๊บเดียว
อ๋อ
จะพ่วงเต้นทำกับข้าวพ่วงกินก่อนเบียร์นี่ไว้ทีหลัง
ผมไม่ทราบว่าเขาดูแลผัวเขาอยู่
เออ
หัวเขาไม่ได้ไปเรือไม่ได้
เออได้พ่อต้องเรียบร้อยก่อน
หัวว่าไม่ออก
ใจของใหญ่ด้วยแกงของกินได้
กินแกงทุกอย่างเดียวแหละ
อ่า
ไม่ว่าพลาดเลยที่มา กำลังให้รู้มาก ยุ่มันดีแหละก็ได้
5 โลหมึกตอก
เอาหมึกมาทำให้มากเอาหมึกมาทำให้มากไม่ต้องแช่
นี่ปลาสีเสียดนะครับ
แล้วหมึกมาใหม่ใช่ไหม
แพปลา เจ๊ดวงบางเบิดนะครับ
เอาจ้า
อันนี้ก็ยังสดๆอยู่นะครับ
เอาเล่นเอาเซ็ต
นี่แช่ มาในรังน้ำแข็งนะฮะ
เอาไปทำให้รวยทำให้รวย
แต่ก็เพิ่งขึ้นมาจากเรือนะครับ
ไปเล่น ใส่แล้ว
410 บาทจ้า
ตัวนี้ประมาณ3 โลครับ นะครับ
ไปเรียกไปแลกปลาไปตกปลาตกปลามึก
เฮีย
ปลา
เฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวปลาเพิ่มเฮีย เอาเดี๋ยวหลังอ่ะเอาหลังไหนเนี่ย
เอาลังเนี่ยมีกี่โลเนี่ย
ร้อยก็เรื่องมันนั้นร้อยก็โล เอ้า
เอาให้หมดเนี่ย
เอาลังนี้
190 บาท
ไม่มีตังค์จ่ายมึงอีดัว
โอ๊ยเป็นได้
โอ้ต้องรับเมียเส้นได้
สารปลาไม่แช่ตรงนี้มานะ
ได้ไหม
ใน
ปลาซีเสียตัวใหญ่ๆ
นะ เออ
เอากิโลไง
ไม่ปลาเดียวเมื่อกี้เลยเหรอ
กิโลดูดิเอาตัวใหญ่ๆอ่ะตัวใหญ่ๆอ่ะตัวใหญ่ๆอ่ะ
เสีย
เจ๊เอาป่ะเจ๊เอาเรียกซะ
โอ้ยแกงชูชีก็ได้เนี่ย ทอดเครื่องก็ได้
ไม่มีปลาอะไรเลย
ซื้อไปให้เขา
แต่ยังไม่ของเขาแล้วของเขามีปลาอะไรบ้าง มีปลาทูมาแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวบอกมาอีกทีนะ
บอลขึ้นแพจะดวงอร่อยทุกอย่าง
เนี่ย
พอขึ้นแพจะดวงอร่อยมั้ย อร่อยหมด
ปลาเมื่อเช้าจ้ะ
โอ้ไอ้นุชเราทำให้ด้วยไอ้ไม้ไอ้บึก อยู่ไหนแล้วบีเมื่อกี้
มุดในทุ่งเอาไป ที่นั่นอย่างเดียวใช่หรอ
อ๋อ3 โล 2นะจอนะ3.2 32 32 โล 2เลย
เอาแค่นั้นนะ
32 โล 2 2.2
พออย่างเงี้ย
อันนี้ทำแล้วว่าไปไปนะ
ยังไม่พอ
อันนี้ทำแล้วเอา
ฮะ ไม่ไกลหรอก
สองเมื่อกี้กิโลก็เป็นที่หาได้ เบียร์20 เบ
เดี๋ยวไปกันไปหน่อยนะ
ครับ
เดี๋ยวไปหาฟางมา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคิดค่าเช่าคิดค่าเช่า
เนี่ยไม่ใช่5 โล
มีอีกไหมหมึกวันนี้มีอีกป่ะ
มีแต่โลกับทั้ง แต่เมื่อกี้อย่างนั้น
จดป่ะจดใส่ป่ะ
อ่ะบอกไม่ลองจะทำรายการที่เขาทำให้ได้
เอาหมึกสัก20 โล
เมื่อกี้10นะหมึกว่า20
เอาเมื่อกี้เราเมื่อกี้
เมื่อเขา20มาเราก็40 โลนะเดี๋ยวคุณทำห้องเงียบเลยนะคะตามห้องจ่าลึกนะ
อันนี้ก็20ใช่ไหม
อันนี้5 โล5 โลเดี๋ยวเอา15โอเคนะบ้า20ยังไง
อ่า
ก็ของกินนะ
ก็เฮียหมดเลยไปนะ100 กว่าโลเดี๋ยวให้ยืมถังนี้ไป
ไม่มีตังค์จ่าย
ไม่เป็นไรให้เซ็นไว้ก่อน
ไอ้ก็เซ็นไปกันละ
เนี่ยเดือนกับแม่ก็ให้เซ็นได้ลูกค้า VIP
อย่ามาเจียวเอาตังค์กูเลยสันดาน
บอกลูกค้า VIP เดือนก็ให้เซ็นได้ เหลือ44ดี อ้าว โอเค นี่ของใครเนี่ยสองตัวเนี้ย
ยกดังไว้ แต่ว่า
40 โลนะครับ เข่งนั้นนะ40 โลครับ
เนี่ย
ก็ประมาณสัก
เนี่ย
ให้เขา
10 ตัวได้ครับตรงนั้น
อันนี้ ทำเสร็จแล้ว
ปลาสีเสียดครับ
ไอ้ตะล้วนเนี่ยนะ
เยอะมากครับ
เอาเหลือ6 โลครึ่ง
ต้องซื้อของเหลือแล้วเนี่ย
โอเคนะมัดเลยดิ เดี๋ยวเจ๊ดวงเขาแถมน้ำแข็งเฮีย เจ๊ดวงเขาใจดี
อันนี้ทำแล้วก็ต้องได้เลย
ครับผมSunitJo ครับเกาะทะลุตัวครับ
ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์